สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99%หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจ้าถิ่นของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่รีสตาร์ทกลับมา เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1 ตอนนี้อยู่อันดับ 8 ของตารางครับ หากต้องการลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาต้องการชัยชนะ เพราะตอนนี้มีคะแนนตามหลังอันดับ 4 อย่างเชลซีอยู่ถึง 9 คะแนนด้วยกัน เกมนี้พวกเขาจะได้เดเล่ อัลลี่ครับพ้นโทษแบนกลับมาประสานงานในแนวรุก ร่วมกับสตีเฟนเบิร์กไวน์ซนฮึงมิน และเฮร์รี่เคน เจอกับขุนค้อนของเดวิดมอยครับ ผลงานรีสตาร์ทเปิดบ้านแพ้กับวูฟแฮมตัน0-2 พวกเขาตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับ 17 ของตารางมีแต้มเท่ากับโซนตกชั้นครับ แถมเกมนี้พวกเขาต้องลุ้น 2 กำลังสำคัญอย่างเซบาสเตียนอัลแลและโรเบิร์ตสนอกการ์ที่มีการบาดเจ็บ แม้ว่าสถิติการเจอกันที่ถิ่นของสเปอร์ 2 ฤดูกาลหลังสุดนะครับ ทางด้านของขุนค้อนจะบุกมาเก็บแต้มได้ตลอด แต่ค่ำคืนนี้ครับผมมองว่ามูรินโญ่เน้นเต็มที่ครับ และด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นที่เหนือกว่า ผมมั่นใจครับว่าสเปอร์จะเบียดเอาชนะเวสต์แฮมได้อย่างแน่นอน 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.